สวัสดีครับผมช่างใหญ่เพชรมหาชนนะวันนี้จะมา เสนอวิธีการตัดผมทรงวูฟคัท วูฟคัทมันก็จะเป็นทรงลักษณะทุย มีทุยแล้วก็เป็นผมยาวนะก็มีสไลด์ เราจะวูฟกันเท่าไหร่ หยิบมา ปรับให้มันเป็นอยู่ เสร็จแล้วก็ ยกผมขึ้นมา ก็อากะว่าจะเอาทุยอะไร มันมีทุยต่ำทุยกลาง ถ้าจะตัดเป็นทุยต่ำแล้วกันนะไม่ต้องสูงมาก บิด หวีผม ให้เรียงเส้นอ่ะ หวีผมให้เรียงเส้นอ่ะ เรียงเส้น จับบิด บิดกำหนึ่งสองสักสองกำอ่ะ เลยก็ตัดเลย แล้วก็ตัดไปปลายแซกแซกแซก บีบลงมาแล้วก็ กระจายกระจายแล้วก็แซกแซกแซก วูฟคัทมันก็จะเป็นลูกผสมนะระหว่างสไลด์ทุย สไลด์ปลายตัวยูหน้าม้า หรือจะไม่ม้าก็ได้ เห็นความทุยไหมทุยอยู่นี่ ทุยอยู่แค่เนี้ย ติ่งหูอ่ะติ่งหูเนี่ย ทุยต่ำๆนะ ยกสูง ยกขึ้น ยกขึ้นมา สไลด์ไป แบ่งผมเป็นกีบส้ม ยกขึ้นมา ใส่ กีบส้ม ยกขึ้นแล้วสไลด์ ขีดผมลงมา สไลด์ ยกขึ้นแล้วสไลด์นิดเดียว ยกขึ้นแล้วสไลด์ มา เห็นการ layer มันจะ layer ขึ้นมาประมาณสัก5 นิ้ว หวีดูความทุยดิ หลังมือดันขึ้นมาเห็นความทุยไหมเนี่ย วูฟคัท วูฟคัท มาดูข้างหน้า หวีลงมา ประมาณปลายจมูกนะ ซอยลงมาเลย ฉีโน้มมาข้างหน้า45 องศา ตั้งแต่ปลายจมูกลงมา โน้มลงมา45 องศา ทำไมยก45เพราะว่าลูกค้าผมบาง เราก็อยากให้ผมหนาๆด้านข้าง มันจะได้ไม่สั้น หน้าหูหลังหูอย่างละ1 นิ้วนะ ยกขึ้นนะครับ90 องศาตัด ยกขึ้นแล้วตัด ด้านข้าง คือของเดิมก็เป็นม้าสไลด์2 ชั้นนะ เราก็จะตัดไปเลย2 ชั้นเหมือนเดิม เราตัดต่อไปจมูกลงมาเลย โน้มเลย ตัดลงมาเลย ตัดมาเชื่อมกันเลยมาเชื่อมกับฐานโซนด้านข้างนะ ประมาณนี้ ดูความยาวซ้ายขวานะ ข้างหน้าผมตัดขึ้นมาใหม่นะ ต่อมาคิ้วเส้นหนึ่ง ดูเส้นสั้นเส้นยาว นี่ลองดู ความยาวเท่ากันถือว่าใช้ได้ นี่เสริมมาหลังบ้าน ตัด ยกขึ้น ไปปลายนิดเดียว ตัดไปปลายทิ้ง มาดูท้ายทอย มาดูปลายผมมันหนาไปแล้วก็สไลด์ให้มันบางได้ ตรงไหนหนาก็จับมัน back scissor back scissor back back scissor จับ back back scissor Back scissor ผมที่มันแห้งเสียว่ามันทำทั้งไฮไลท์ทำทั้งสีมาครับ ฝืดๆเดือดๆนิดหน่อย คือเป็นเรื่องธรรมดา สไลด์ลงมา สไลด์ free hair ลงมา ข้างหน้า สไลด์มันบาง half scissor หรือสไลด์ freehand ตัด ขีดลงมาเลยให้มันบางผิวหนึ่ง สวยไปหลังบ้าน โอเคผิวแล้ว สไลด์มันบางนิดนึงหนา back scissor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  back back ขอกระจกหน่อย ด้านหลังนี่ ความยาวตัดออกไป2 นิ้วเห็นความทุยไหม ทุยอยู่ทุยต่ำๆนะ ไม่ได้ส่ง ตรงไหนหนาก็แบ็คเข้าไปเลย แบ็คเสื้อเข้าไปเลย แบ็คให้มัน ปลายบางนิดนึงมันหนา ทรงนี้ไม่ต้องไดก็สวยนะ สีเขาก็เด่นอยู่แล้วทรงผมก็เพิ่มเติม ส่งเสริมซึ่งกันและกัน สไลด์ สไลด์ freehand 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 ไป stroke cut ก็ได้ ตอนไหนที่เราถนัดก็ทำไป stroke cut ยกขึ้น stroke ไม่ต้องออกเยอะเดี๋ยวมันบาง ได้เลย อ๋อ ชมแล้วช่วยช่างใหญ่กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับชื่อทรงวูฟคัท หรือเรียกสั้นๆว่าทรงยูนิเซ็กก็ได้ไม่ได้ผิดนะ เป็นทรงสไลด์ทุยกลางหรือทุยต่ำก็ได้ มันเรียกได้หลายทรงแล้วแต่จะไปเรียกกันเอาแล้วกัน เดี๋ยวจะตัดผมทรงนี้ก็สำรองจองคิวเข้ามาล่วงหน้าได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 062-548-3999 และ 081-985-6234 Line @ at sign นำหน้านะ KASEM อ่านว่ากะเสมนะครับวันนี้ขอบคุณ คุณแอน ลำปาง จากร้าน แอนนี่แฮเขาเป็นช่างตัดผมเขาเป็นแม่ค้าขาย ก๋วยเตี๋ยวชื่อร้านถูกปากอยู่ซอยโยธินพัฒนา3เลี้ยวเข้าไปประมาณสัก 3-4 โลชื่อซอยอ่วมคุ้มนะอยู่ซ้ายมือใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
สั้นๆเนี่ย ขอบคุณช่างใหญ่หน่อยเป็นภาษาเหนือ
ขอบคุณเจ้า
แค่นี้นะโอ้ยไปแล้วบายโอ้
<laughs> ขอบคุณเจ้าอาจารย์ใหญ่
สั้นเกิน